บัดนี้วันที่8กระกฎะาคมพุทธศัการาช2568เป็นวันที่69ที่ข้าพเจ้านางสาวนัทปัสศรีโชคชัยขอถวายเศียสวดสัทยายพระสูตรพระปริติขและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอัจเรยบูชาแดกคูบาจันทังหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติอลึกได้มีสมาธิจดจ่อในคราพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่1บทกะพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธพรกวาพุทธังพรวันตังพิวาเทมิสวาขาโตภคพรวตตาธมโมธม,มังนัมาสามิสุปฏิปันโนพรวโตตสาวกสังโคสังคังนามามิบทที่2บทบูชาพระเพริพินาศอารหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรัง บริณพุโตกุเนหิธะมาโนธานิปารามีหิจัติสติยาวะชีวังอาหารพุทังธรรมังสังขังสระนังคะโตปูเชมิรัตนตยังธรรมังจรามิโสทินาบทที่สามบทสวดชุมนมเทวดาสมันตาจักกะวาเลสุอัตตาขัดฉันตุเทวดาสัทธมังมุนิราชสะสุนันตุสักขะโมกขังสักเคกเมจารุเปกิริสิกะรัตเต จันตลิเควิมาเนทีเปรเถจคาเมตรุวนาคาหานีเคหาวัตถุมิเตเตภูมิมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยยาคขันทพะนาคาติดฐันตาสันติเกยังมุนีอุระวจนางสาธโวเมสุนันตุธรรมะสวนาการโลอยมทันตาธรรมะสวนาการโลอยมทันตาธรรมะสวนากาโลอยมทันตา บทที่4ี่บทสวดปุกผะภคานมการนโมตัสสะภควตโตอะระโตสัมมาสัมบูรสสะนาโมตัสสะภควโตอะระโตสัมมาสัมบุรสสะนโมตัสสะภควโตอะระโตสัมมาสัมบูรสสะบทที่หบทสวดไตสรณคมนปาฐะพุทธังสรนังขฉามิธรรมังสรนังขฉามิสังฆังสรนังขฉามิทุติยัมปิพุทธังสรนังกฉามิทุติยัมปิธรรมังสรนังขฉามิ ตติยมปิสังคังสระนังกฉามิตติยมปิพุทธังสระนังกฉามิตติยมปิธรรมังสระนังกฉามิตติยมปิสังคังสระนังกฉามิบทที่6บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสระนังอันยังพุทโธเมสระนังวรังเอตินะสัจจวัชเชนโสโธทิเมโหตุสปทานัตถิเมสระนังอันังธรรมโมเมสระนังวรังเอตินะสัจจวัชเชนโสโธทิเมโหตุสปทานัตถิเมสระนังอันยังสังโฆเมสระนังวรัง เอเตินาสัจวัชเชน,นะโสทิเมโหตุสปทาบทที่7บทสวดติรัตนะมะปะนามาาัคถาพุทธังนเมรัตนภูตะสรีราจิตตังธรรมังนเมรัตนภูตะวิสุทธิสารังสังขังนเมรัตนภูตะสุสีรทิฐิเอตังนเมติรตนังรัตน,ต,นตายยะหังสัมมาสโมรัสรติสริตะวัตถุวิเศษสะภูตัง อัญโยยานยุตตะคุณะโยคะวัสป,ปะวัตตังอสุมิตยามหิปิดตเถวะยถาติทันเทเอกังวินาตติตะเปรสมะสัมภเวนะโลเกกะทาจิจะจิเรน,นะจะปาตุภูตังคัมพีระยานวิสยังอติทุตตะัตถังวินยูหิปันธิตะชะเนหิวิชันญารูปังโลกัมหิเกหิจิกัทัจุปะละพนิยังเกสัญจิสุธุ วิธิตังคุณกายะตายะนเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสตังมนาสิสุทธะปะสาธะทธานังปุญญทิกานะมะสมุตตมะปุณญะภูมังทุกขาปุิจนะมุขะสารณังคาตานาังปูชาระเหสุป,ปรมังอภิปูเฉเนยยางนิพานาสจิกริยายุปะนิสะยัตถังสัมมากิเลสมะละโสทนะสิทธิยาจะสาธุหิอัถกุศเลปุ ุสเลหุปะเสวะนียังปาเนหิตจ่าปิสรนังคมะนิยะเมวะตะสมาหิตังติรัตรนังสรนังคะตัมหะตัตตินทิวังคณะเนสุนมัสมานาปูเชมะจ่าปิสะสะตังสุปะสันนจิตตาตถาหนุปาริจริยาสตารตาปุญเยนะตถาสุก,กเตนะสุ ขีพเวมุเตเชนตะสะจะเทสถาปิสุวัติโหตุโยเจทะธรรมวิณยามหิปมาณภูโตโรกุตราพิสมโยนิยโตสุพโ์ชังตโสปะนิสยะจะยายะอะยัมปิโหตุวัุตเยปริจิโตสุป,ปะสาธกาโร บทที่8นามการาสิทธิคถาโยจักคุมาโมหะมลาปกกัดโถสามังวพุทโธสุกโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิมโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยยางพุทธังวรันตังศีรสา,านมามิโลกะสะทะนาทาจะวินายะกัจจะตันตยาสาเตชย,ยสิทธ,ธิโหตุสพันตรายาจาวินามเสเมตุธรรมโมทโชโยวิยะตาสาสตุทัศเสสิโลกะสะวิสุทธิมาางังคังเนยานิโกธรรมะทรัตสะ ถารีสตาวโหสันติกรโรสุจินโนทำมังวรันตังศิรสานะมามิโมหาปทาลางังอุปัสสันตาทาหางังตันตยสาเตยชยสิทธิโหนตุจัปปันตรายาจวินาสมเมนตุสัทธรรมะเสนาสุขาตานุโคโยโลกัสสะปาปูปักกิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สว่าขาตะธรรมังวิธิตังกรติสังฆังวรันตังสีรสานะมามีพุทธ,ธานุพุธทธังสมาสีรติทิงตันเตยสาตเต,ยาตเชยสิทธิโหดตุสพ,พันตรายาจวินานสมนตุบทิก้าบทสวดนโมกาณโมการอัตกะคาถานโมอารัตโตสมาสมุทุสะเมหิเโนนโมอุตมะธรรมะส,สว่าขาตัดเสวะเตนิทะนโมมหาสังฆาสาวิสุทธะสีรติทิโนนโมโอ,อมาตายารัตสะรัตนนตัญสะ สาธุกังนมโมโอมากาติตัสะตัสสะวัตุตยาสปินมโมกาะปภาเวณวิคัชันตุอุปัทวานมโมการานุภาเวณสวัตทีโหตุสพทานมโมกาลสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเชตวา